สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันมื้อที่สองพี่น้อง มันนาระบบสูบน้ำขี้หมู <laughs> มื้อนี้มื้อที่สองพี่น้อง หกล้อมาแล้ว พู้นจอดอยู่พุ้น มื้อนี้เดี๋ยวเอาใส่รถปิกอัพซะก่อน ก่อนเที่ยงเนาะครับเนาะ ให้ได้ไปเที่ยวหนึ่ง นี่พี่น้อง ทีมงานพ่อใหญ่กานต์มาแล้ว แม่สอน แม่วาด แม่สายตะวัน พ่อแม่พุ้นแล้วเนาะ คิมหัน ยกมือ นี่ ลูกชายน้อยพ่อใหญ่กานต์ ลูกชายใหญ่พ่อใหญ่กานต์มาแล้ว เสี่ยชัด เสี่ยชัด โอ้ เจ้าของเสี่ยมันพุ้นละ ผู้ เอาเด้อ เอาเด้อ เอาทีมงานมาให้เลย ให้มาแล้ว มื้อนี้มื้อเดียวเด้อ อย่าให้ผ่าน นี่ นี่ พี่น้อง มันเดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวมันรอบมื้อที่สองเนาะ ว่าหัวใหญ่บ่ฝั่งนี้
หัวใหญ่
อันนี้ระวังหัวคนเลยจ้ะ <laughs> เอาพ่อเมย์พลาดบ่ได้ พ่อเมย์ พ่อเมย์ โอ้ ออกเอฟซีนะเว้ย อ๋อ ถ่ายแต่ก้นว่าซั่น เพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าวเอามันขึ้น เพิ่นจะไปก่อน เพิ่นจะไปภายในชั่วโมงนี้ เพิ่นให้ได้เต็มรถเพิ่น เบิ่งแต่ละ โอ้ พี่น้องเอ้ย มัน เบิ่งแต่ละ ใหญ่กว่าแขนพ่อใหญ่กานต์อีกบัดนี้ นี่ครับ ระบบสูบน้ำขี้หมูใส่นี่ เป็นจังใด
เท่าไหนอะ แต่ของเจ้าของซ้ำกระชาย
ของเจ้าของนี่ซ้ำปลูกมันได้กระชายเอา <laughs> นี่แม่สอนก็มา แม่สอนเนี่ย เอฟซีพนมไพรเบิ่งเด้อนี่ นี่คือแม่สอนเด้อครับนี่ ทักทายเพิ่นแหน่ เพิ่นถามหาอยู่ แม่สอน แม่สอนบอกเป็นคนจังใดน้อ แม่สอนว่าซั่น อยากเห็นอยู่ นี่พ่อเมย์มื้อนี้ อ้อ พ่อเมย์ พ่อเมย์ทักทายเอฟซีนะเว้ย
สวัสดีครับ
นี่แหละครับ เอฟซี นี่แหละครับ โอ้ย แม่ฮ้างแม่หม้ายมักเราหลาย <laughs> ผู้สาวมักหลายอะครับนี่ มักพ่อเมย์นี่ล่ะ เรา โอ้ย ตั้งแต่มีผู้สาวเว้านำเราขยันคัก <laughs> อ้าว นี่นะครับ ภาคเช้าเนาะ ภาคเช้า อันนี้ภาคเช้าครับ เดี๋ยวรอเบิ่งภาค เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์บ่ทันได้แบกอยู่มื้อนี้ ตอนนี้พ่อใหญ่กานต์จะไปกินข้าวซะก่อน เอารถหกล้อมาจอดเลย พ่อใหญ่กานต์จะไปกินข้าว เดี๋ยวก็จะมาแบกคือเก่าเนาะครับเนาะ เหลืออยู่สองไฮ่เทิงๆ นี่พี่น้อง ไฮ่ใหญ่เด้นี่ ไฮ่สองไฮ่เทิงๆ นี่ กับไฮ่นี่กับไฮ่นี่พี่น้องนี่ อันนี้เพิ่นก็ตัดลำมันอยู่นี่ นี่ตัดลำมัน เพิ่นมาเอาลำมัน นี่ครับ เพิ่นมาเอาลำมันอยู่นี่ หัวก็ได้การอยู่นี่ เพิ่นถอนวางไว้นี่ เห็นบ่ ถือว่าได้การอยู่ดอกนี่ หอบลำมัน นี่ไปแล้วพี่น้อง รถสี่ล้อ รถพ่อเมย์ไปแล้ว เต็มหมอกกอก สวดหลังเตาเลย เอาหกล้อมาใส่ตอนนี้ นี่นะครับนี่ ทีมงานน้ำเป๊ปซี่ <laughs> นี่เหลืออีกครึ่งไฮ่พี่น้อง ไฮ่นี่เหลืออีกครึ่งไฮ่ ไฮ่นี่เหลือครึ่งไฮ่ แต่ว่าจะเหลืออยู่ทางพุ้นเด้อพุ้นน่ะ ไฮ่ทางพุ้นไฮ่ใหญ่อยู่นี่ เลี้ยวรถไปทางป่าหญ้าพุ้นละ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นถอนมันหัวไฮ่ไปนาพี่น้อง เพิ่งปลูกคือกัน นี่เบิ่งหัวใหญ่บ่ใหญ่ เอา เบิ่งหัวพี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะ มันเหี่ยนะเนี่ย
ขนาดตอไถถม
<laughs> ตอไถถมว่าซั่นนี่
เก็บไป
ตะกี้มันเป็นคูอยู่นี่พี่น้อง เพิ่นไถพุ้นมาพุ้น ดินหม่องนี่หม่องจะเฮ็ดฟาร์มงัวเนาะ มันขึ้นมามันก็เลยเป็นหลายเหง้าแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าหัวมันก็ปู เบิ่งแต่ละหัวมัน บักใหญ่หนึ่ง ได้การอยู่ดอก ขาดเบิดละ
โอ้ย
ขาดเบิดละ
เหี้ยอยู่แล้ว
คนแฮงบ่มีแฮงบัดนี้ เหลือไฮ่นี่พี่น้องนี่ จะแล้วบ่ฮะมื้อนี้ ไฮ่นี่กับไฮ่แหลมพุ้นหน่อยหนึ่ง ทางพุ้น ว่าภาคบ่ายก็น่าจะแล้วอยู่ดอกนี่ นี่ เอา กินข้าวแล้วรอบบ่ายพี่น้องนี่ มันจะเต็มรถแล้ว เอารถไถมาซอยพี่น้อง รถไถมาซอยแก่ รถไถพ่อเกาะมาซอยขน ยกขึ้นรถคือเก่า จอดหม่องฮ่มกกม่วงพุ้นละ ขนคอนจะได้สำบาย อยู่ฮ่มม่วง แต่ว่าฮ่มม่วงใหญ่หนีละ <laughs> อ่ะ พี่น้อง นี่ จะเต็มรถแล้วพี่น้อง หกล้อจะสวดอุดพุดแล้ว โอ้ ทีมงานขยันขันแข็งมานี่ ฝนก็จะตกลงมาพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เบิ่งท้องฟ้าติล่ะ มีแต่น้ำพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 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 โอ้ ฝนกำลังโปรยปรายลงมาพี่น้อง ดีนะมันบ่ฮ้อน ตกส่ำนี้ก็เย็น อากาศเย็นสำบายอยู่ เฮ็ดงานเบิด ทั้งคนข้างบนข้างล่างพี่น้อง ฮอดข้างล่างพุ้นเบิ่งติล่ะนี่ นั่งคอนละมัน <laughs> ข้างล่างมาเก็บลงมาก็คอนละมันพี่น้องนี่ อ๋อ พุ้นน่ะ คอรอคาแลพุ้น เอาไปซ้ำพี่น้อง มันช่วงที่ผ่านมา มันแล้ง มันบ่เกิด มันเอาไว้โดนน้ำ นี่แหละครับ ว่าจะได้จักตันนะมื้อนี้ บ่ต่ำอยู่แล้ว 5 ตันพี่น้อง บ่ต่ำอยู่แล้ว 5 ตัน ได้เงินหมื่น มื้อนี้เนาะครับเนาะ มันไฮ่นาพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อ้าว คิม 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 โอ้ นี่ล่ะ คิมหัน คิมหันพี่น้อง ลูกชายใหญ่พ่อใหญ่กานต์นี่ โอ้ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ฮะ ไผสนใจก็ติดต่อได้เด้อเนี่ย ลูกชายใหญ่พ่อใหญ่กานต์เด้อนี่ครับนี่ คนเสื้อแดงนี่เด้อ ส่วนคนเสื้อนี่ นี่เสี่ยซัดครับนี่ เสี่ยซัดสายเปย์ <laughs> โสดคือกันพี่น้อง <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ